ข้อควรระวังในในการลงทุนเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในพร้อมกันเนี่ยต้องระวังระมัดระวังเรื่องอะไรอย่าง
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ผมว่าเป็นปีที่มีโอกาสนะครับที่จะเกิดการพักฐานเยอะมากนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเองก็คือนักลงทุนระดับโลกหลายคนก็เริ่ม
อืม อืม
จะคอมเมนต์แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นในปีที่แล้วมันโตเกินความเป็นจริงนะครับ
อืม
ไม่ได้พูดเองนะนักวิเคราะห์พูด
อืม
เพราะว่าอะไรครับ พื้นฐานเศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดนี้ จี ดี พีติดลบ
อืม
แต่แต่หุ้นแต่หุ้นอเมริกาเนี่ย all time high แล้วคือทำสูงกว่าที่เคยเกิดโควิดอ่ะ พี่ว่ามันเป็นไปได้ไง โควิดยังอยู่นะ
อืม
แต่ตลาดหุ้นน่ะมันสูงเกินกว่าเดิมไปแล้ว
อืม อืม
มันตลาดหุ้นก็จะแสดงว่า
อืม
อ๋อ นี่เศรษฐกิจดีกว่าตอนนั้นอีกเหรอ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ครับ เพราะว่ามันดีเกินพื้นฐานอย่างไทยเองเนี่ย
อืม
สูงสุดมัน พันแปดร้อย นี่มัน พันห้าร้อย แล้วนะครับ ก็แทบจะไม่ลงนะถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
อืม
แต่ถามว่าวันนี้พื้นถนนพื้นดินความขัดแย้ง
อืม
หรือแม้กระทั่งคนตกงาน
อืม
มัน มัน มันมากกว่าตอนนั้นเยอะเลยนะครับ เขาบอกว่าต่อให้ไทยเหนือ
อืม
เหนือ พันห้าร้อย เนี่ย มันก็ยังดูแพงกว่าตอน พันแปดร้อย อีกนะ เพราะว่าพื้นฐานเราแย่กว่าตอนนั้นเยอะ
อืม
ดังนั้นถามว่าสิ่งที่ขึ้นมาเพราะอะไร
อือๆ
อาจจะขึ้นมาเพราะว่า เอ่อ เก็งกำไร หรือแบบเงินที่เข้ามาจากการอัดฉีดเงิน
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งคนคาดหวังแล้วกันนะ คนคิดว่ามันจะกลับมาก็เลยซ้อนซื้อคาดหวังสูง แต่วันนี้เนี่ยครับ นักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าคนเราจะเริ่มรับรู้ข่าวร้ายมากขึ้น
อืม
จริงๆข่าวร้ายอ่ะมันมีมานานแล้ว แต่คนน่ะเลือกจะมองข้อดี เช่นเดี๋ยววัคซีนก็มา โอ้ยเดี๋ยววัคซีนมา ล้มละลายเหรอ หนี้เสียสูง โอ้เดี๋ยววัคซีนก็มา แต่ถ้าวัคซีนมันดันไม่ได้เป็นตามคาดหวังเนี่ย
อืม
อันเนี้ย อันเนี้ยจริงๆนะพี่นะ ถ้าวัคซีนมาจริง
อืม
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้
อืม
perform ตามความคาดหวังเนี่ย ผมว่าคนจะเริ่มรับรู้ข่าวร้ายแล้วล่ะ
อืม
แล้วการลงทุนมีโอกาสที่จะพักฐานหรือชะลอตัว
อืม อืม
หรือแม้แต่กระทั่งจะลงก็เป็นไปได้
อืม
อันนี้ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับ
อืม
ต้องให้เขาพูดนะครับ
อืม
อย่า อย่ามาด่าทีม
อืม
Property ใน ในพันทิป
<chuckles>
พันทิปไม่เอานะ เล่าให้ฟังครับผม
เออ ๆ ๆ อืม ๆ อันนั้นในตลาดหุ้น แล้ว แล้วในภาคของ ภาค ภาคของธุรกิจเองล่ะ จะยังไง?
ธุรกิจเองผมว่าคือต้องรอรัฐบาลนะครับพี่ ตอนนี้เนี่ย
อืม
เครื่องจักรทุกอย่างเนี่ยถือว่าดับหมดแล้ว
อืม
ดับ คือรัฐบาลต้อง
อืมๆ
ต้องอัดฉีดนะครับ เหมือนถ้าอย่างแต่เมื่อก่อนที่เคยเกิดวิกฤตแรงๆเนี่ย
อืม
อย่างเช่นรัฐบาลบอกว่า อ้าว ซื้อบ้านเลย กู้บ้าน ดอก ฟรีดอกเบี้ย สมมตินะ เอารัฐบาลออกเดียว
อือฮึ
กดแอล
อืม
ที วี กู้บ้านฟรีดอกเบี้ย ห้า ปีติด
อืม
อย่างเงี้ย พี่อยากกู้บ้านไหม
อืม
พี่จะเริ่มกู้บ้านถูกไหมครับ มันเป็นการ
อือๆ ๆ
คือ คือด้วย ด้วยแรงของเอกชนเนี่ย มัน มันไม่ได้แล้วพี่ มันต้องพึ่งพานโยบายทางภาครัฐ
อืม
อ่า สมมุตินะครับ
อืม
ละเว้นภา ละเว้นภาษี ห้า ห้า ปี สมมุตินะ อ่ากู้ดอกเบี้ย
อืม
ศูนย์ น่ะ กู้ดอกเบี้ย ศูนย์ไปเลย
อืม
หรือหรือว่ากระตุ้นการจับจ่าย
อืม
เช่น อ่า คนละครึ่งแจกเงินเลย อ่า เดือนละ หมื่น ไป
อืม
ลุยซื้อของเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการ
ครับอืม อืม
move บางอย่างได้ครับ
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะกดดันให้มันต้องกู้เงิน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมก็คิดว่ามันคือความหวังตอนเนี้ยเดียวของประเทศอะที่จะไปตรงนี้คือรัฐบาล
อ๋อ
อืม ไม่งั้นยากไม่งั้นการคลัง
เออๆ ครับ
ไม่ไม่มียากครับ หายาก
อืม ครับ เพราะฉะนั้นแค่ แค่ภาพของธุรกิจเอง สมาคมโน่นนี่นั่นต่าง ๆ แค่ในกลุ่มของภาคธุรกิจเองไม่ไหวแล้ว คือแต่ละ
เหนื่อยครับเหนื่อย
ฟันเฟืองที่อยู่ข้างในเนี่ย บางตัวมันก็ไม่หมุนแล้ว มันก็ติดชะงักแล้ว สิ่งเดียวที่จะทำได้ตอนนี้ก็คือตัว เขาเรียกน้ำมันหล่อลื่นเนาะ ฉีดเข้าไป ก็ต้องอาศัยทางภาครัฐอย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่เป็นที่ไทยนะพี่ อย่างอเมริกาเขาแจกเงิน
อืม
คือ คือทุกที่เขา เขาต้อง
อืม
อังกฤษอย่างเงี้ยคล้าย
อืม
ๆ กันก็แจกเงินไปช็อปปิงเนาะอเมริกาเนี่ยก็ชัดเจน
อืม
ไอ้ Stimulus Check
อืม อืม
นะครับ แค่ แค่จ่ายช้าเนี่ยคนเริ่มบ่นแล้วนะครับแต่ช่วงคาบเกี่ยวการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
คนก็บ่นระงมแล้วไม่มาสักที
อืม
อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งเนี่ยครับมัน มันเป็นทั้งโลกครับ
อืม
มันไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียว อืม
อืม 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 ๆ โอเค สรุปคือ อย่าเพิ่งลงทุนใจเย็น ๆ ไว้ อย่างงั้นไหม คือถ้าอยากจะลงทุนจริง ๆ ในตลาดไหน ถ้ายังพอมีเงินเย็น ศึกษามันลึก
ใช่ครับ อาจจะเป็น conservative เนาะ
ๆอืม
นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมมองว่าเงินสดอะมีค่ามาก
อืมอืม
มากกว่าที่คุณคิดมากกว่าเดิม